สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีเบิร์ดทุกท่านเด้อ ตอนนี้กำลังขี่รถพี่น้อง ปิดหน้าปิดตา เพราะว่ามันแดดเนาะ ตื่นเช้ามาก็แดด แดด แดดแต่เช้าเลย คันยามเที่ยงไปแฮ่งบ่เว้าเนาะ คันคนดำไฮ่ดำนานี่เนาะ เป็นตาสิเมื่อยบ่พี่น้อง แบบมันแดดแฮงเลย หัวใจก็เต้นตึกๆ ซะแม่น้องแก้มบุ๋มเนาะ ตอนนี้เฮามาบ้านไผเนาะ ตอนนี้ถ้าลุ้นกันเลยจ้า
เยี่ยมชมก่อนดำไฮ่ดำนา
ไปเยี่ยมไปชมก่อนดำไฮ่ดำนาเนาะ เป็นจั่งใด ลูกหลาน น้องนุ่ง อยู่ดีมีแฮงเบิดบ่ สาวหัวแตกก็มานำอยู่เนาะ สบายดีป้าลุงนะลูก แนมมาเบิ่งป้าลุงดีๆ
แนมเบิ่งป้าลุงดีๆ เอา สบายดีป้าลุง
เอาอย่า เอาแนม
การตกรถจักร
ไปเบิ่งกันเลยจ้า มาเฮือนไผเนาะ เดี๋ยวได้นี่นะเฮ้ย เดี๋ยวไปผม สะดึกซึกสะดัก ดำนาแหละ เฮาถามข่าว ถามข่าวว่าดำนาแล้วบ่ติ เขาเจ้าดำนำหลายๆ หว่างมานี่ นายบ่าวอันนี้เด้ ป้ากล้องแม่น้องแก้มบุ๋มคือสามกลางคืนเนาะ ฮิว น้องดำไปไสเนาะ สตอดบ่มีละหวกบ่
ไปบ้านนั่น โนนหัง
มีบ่
สบายดีพี่น้อง
เออ เพิ่นไปบ้านโนนหังบ่
เออ ไปบ้านโนนหังพุ้นแหละ บ้าน
โทรเอากันไป
น้องขอดเด้
ขอดอยู่เฮือนที่สัว ว่าเพิ่นลงไปเขากล้าอยู่
โทรเอากันไปแล้ว
เออ
ร้านกับ
ละสาว
สาวกับหลาน
เออพากันขี่รถยังไปเนาะ เออ แม่นเลย
กับบาบอยเพิ่นบ่นะ
สงสัยอยู่
อีช้าง
โอ้ คนน้อย
เออ บางงาน
ปลามันใหญ่เด้อ มาบัดนี้ปลา กูก็ว่าอยู่ มันสิซ้ำแม่มันได้นี่ สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุง
เออ เนย เนย เบิ่งแน่ เนย ไอ้ยิ้มมันนะ เนย มันใหญ่เนาะ เออ
เอ้า แม่เห็น
ไอ้ยิ้ม ไอ้อึ่ง บักอึ่ง
สบายดีป้าลุง
ฮ่าฮ่า ฮิว ลาลา สบายดีป้าลุงไวๆ ยิ้ม หากะตื่นบ่ล่ะ
ว่าแล้วมันเห็นหุ่งหรือว่าละฟ้าน่ะ
เฮาว่ามันยังบ่เห็นเฮาว่า
คือยังบ่เห็นค่ะ
น้องอีเนยเพิ่นยังบ่เห็นหุ่ง
อันน่ะ อยากเว้านำเลย
หั่นน่ะ มันเห็นแล้วอันแนวนี้นะ เออ สีดำแท้เนาะ คือมาสีลำแท้นี่นะเฮ้อ น้องไอ้ดำ น้องไอ้ดำ น้องไอ้ยิ้ม นี่ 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 อ้ายมัน นี่ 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 หืนเด้
เลย สบายดีพี่น้อง อยากเว้านำอีก
ปากมาติงเนาะ เออ
เอ้ย กล้วยน้องแห้งน้อง
กล้วยน้องแห้งได้ล่ะ
ยังบ่ได้ดำไฮ่ดำนาบ่
ยัง
ได้สะเปากายอยู่ลง
หลายหมู่ยาจูเราก็ยังสิไปหา
กล้วยอันบ้านขวมมา มีแต่ทางภาคห้วย
ยังบ่พอบ่
ว่าแพงไปแล้ว
มีแต่ทางภาคห้วย
ยัดตัวเองบ่ได้ใช้ ยังบ่ทันได้ใช้ยังเลย
คือกันแล้วซื้อพี่กายนี่ก็บ่ทันได้ใช้ยังเลย
ฮะ ยังบ่ได้ดำ
นะ จูบน้ำตะกร้าบ่ เอาจูบน้ำตกบ่
แล้วจะไผก็ได้ค่านะคน
เดี๋ยวกล้าจะตายเลย
ยังบ่พอบ่ พอตอนนั้น
มื้อนี้แหละ
เออ
เช้านี่ก็คือจะดูด
โอ้
ดูดดำบ่นี่นะ
ยัง
ดูตกกา เฮ้ย ตกใจคิดว่าดูดดำซะดอก <laughs> คือสิเอาก่อนหมู่แท้
ว่านแล้วก็ตก
เออ
ดำยาน้ำบ่มียายาบ่แห้งอีก
จะมันสิการจากคนนะ
เขาซัดปัดกันได้ดำเลยดิ
เขาดำแล้ว
ดำก็คือว่าสมันแรงมันก็หญ้าอยู่
หญ้าแดงบัดนี้เนาะ คันมันหาดพ้นแบบว่าฝนบ่ตกหั้นเด้
มันขาดช่วงนะ ฝนช่วงนี้ไผเก่า
กะสิบ่แก่เบิดบ่ซะ
นั่นแหละ อย่างว่าผ้าเอาลายกะแล้วละลกหญ้า
ก็ถือว่านำเลย
ช่วงนั้นฝนตก ช่วงนี้น่ะหยุดตกเลยได้ฝนกัน
แม่น
มันการได้ตก
เออ
ตกกะสามเทื่อเลย
พอเลย
ยังเขากำมันตรง
อ้าว เขากำมาแต่ไสเหรอ มีเขากำอีก เอ๊ะ ตกหวานเผื่อในเด้อ ปีหน้าสิเอามาตำจอกๆ แจ๊ก
ว่าสิลงตรงเมียนอยู่ตา
ๆ คู่หนึ่งก็ได้หลายเติบได้ เวลาเฮาตำอะเนาะ
ตาน้อยหนึ่งว่าสิเอาลงตกอยู่
เออ
ขายของให้น้องแน่นะ น้องอยาก
ไปขายของไวๆ กูว่ารู้สึกว่ามึงใหญ่เดี๋ยวนี้ ไวๆ ล่ะ รู้สึกว่ามึงใหญ่กว่าเก่าว่ะ กูมาบ่เห็นบาดนี้น่ะ ย่านกว่าเก่าอยู่นี่
เออ รู้สึกว่ามันใหญ่
เออ มันใหญ่ขึ้นดอกเนาะ
ให้หลายหลาย
กูก็บ่เคยเห็นแบบป้า
น้องสิซื้อของนี่นะ
พี่น้องเอ้ย หลังจากบ่ได้เห็นดนแล้วเนาะ คือว่าใหญ่
เนยสิเอาหยัง อันเนยปลาของมาเลย
เนยปลาโลดเนย อีหล่าสิเอาหยังไปเลือกเอาเลยลูก พ่อค้าบ่ขายซ้ำ เออ
โอ้ย รู้จักทางเลย
เออ
ให้ยอดไปใส่ยอด
แก่ไม้ยังแก่พื้นบ่ เอาเฮ็ดอีกแล้วเถียงนะ อู้ย จักหน่อยเขาสิมาจูดอีกซะแหละ <laughs> แม่น บ่เฮ็ดแล้วบ่มีบ่อนอยู่เนาะ ผู้อยากจูดก็ซ้อมจูด เถียงห้องเดียวก็ยังมาจูด ตายแหละ ไม้แห่งอึดแห่งยากเนาะ ไม้บ่ได้มีเด้อพี่น้องเอ้ย ไม้อึดอึด
เถียงไม้ติ้วเอาบาดนี่นะ
เอาไม้ติ้วเอา เอาไม้สร้างไฟเป็นได เอาไม้ไผ่บ้านเป็นไดวะ ไม้ไผ่บ้านก็มี สับผากโลดเนาะ ไม้ไผ่บ้านนั่นเด้ มาสับผากเอา
เออ เอานำพ่อเฒ่านะ พ่อเฒ่านะ ขายของให้ร้านนี่
ยา
เอาจะได้เลย
ยาเขาเจ้า เขาเจ้าจะจูด
แม่น ให้เขาเจ้าจูดซะ
เขาเจ้าจูดก็คืออันเขาเจ้าจูดเถียงนั่นแหละ
เออ แม่น
เขาเจ้าก็สิออกร้อนออกร้อนมาดิ
แม่น ได้จูดเถียงบ่ได้ดีเด้อ
ก็คือเขาเจ้าจูด
เออ
เถียงนั่นแหละ จูดไปแล้วก็เพิ่นก็คือกันนั่นแหละ จูดก็ได้
แม่น ให้เขาเจ้าจูดโลด เขาเจ้าจูด
เห็นแต่เฮิงแต่เท้านี่ก็ใหญ่ขึ้นเนาะ
ใหญ่ขึ้นจังหวะ เออ
เอาให้เงินให้พ่อเฒ่านะแม่
จะเป็นห่ออะไรอะนะ
ห่อเท่าใดนะ อีลอยคืออยากกินแต่ขนมเวียดนี่บ่ บ่เอานะ ขนมไทยนะให้หลานนะ
มันคือบ่ขนมไทยวะ
อยากหายบ่ เพิ่นอยากหายบ่ น้องนัดบ่เคยเอาลูกก็เอาเมือให้ลูกซะเฮ้ย ผัวเมียก็บ่มี <laughs>
เอาผู้หญิงน่ะอยากได้อยู่
ผู้หญิงก็เลี้ยงเอาติลูกตัวเองหั่นไหน
ผู้หญิงอยากได้อยู่ จะเอาเมือเลี้ยงแล้วก็
อีแก้มกับอีกิ๊กนะ เอาโลด จักเอาผู้ใดก็เอา <laughs> เอาลิ้นเว้าหัวเด้อพี่น้องเด้อ
เลี้ยงใหม่แล้ว
เฮ้ย อันเพิ่นใหญ่
จักพ่อจักแม่เขาแล้ว
เขาใหญ่แล้วเขาใส่บ่ได้อยากได้บ่
สิบ่จักพ่อจักแม่แหละ
แม่น หากตอนนี้นางบ่อยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเมือบ้านนำพ่อนาง
มันก็มาเห็ดปวกบ่
เอาเห็ดปวกออกบ่
เห็ดปวกออกอีกแล้วได้
โอ้ ว่าอีหลีติ
มาหาทางใด
เฮาบ่ได้ไปได้ละสาว
เอามาว่าได้ซ้ำหนึ่ง
ป้า ว่าอีหลีติ น้องยอดน่ะได้ ได้น้องยอดน่ะเนาะ
เขามาหาเห็ดเบิดละได้แถวบ้าน
โอ้ เบิ่งแน่เฮ้ย เฮาน่ะบ่ได้ฮู้เตอะฮู้เตะ
โอ้ย พี่สาว ฮู้อะไรเห็ดออก แต่ว่าไปหา
มันหาแล้วมันบ่ได้ เฮาไปมื้อนั้นก็บ่ได้ได้
ไปอยู่สองสาม
มื้อ ไปมานี่ไปเอาซองเถื่อหากระพุ้นดิน
โอ้ เฮ้ย หากะพ้นเฮ้ย เมื่อนี่ไปเลาะเบิ่งบ่
สาหมู่น่ะสาดีบ่
เห็ดปวกดอกดำๆ
แม่น
ในเนาะได้
เออ เออ ดอกดำๆ มันได้ละสาว
ปวกเขาดอบ่
เออ
มันเป็นเห็ดปวก เห็ดปวก
มาเยี่ยมยามมาหาหลิ้นพี่น้องเอ้ย หลังจากบ่ได้มาแต่โดนแล้วน้องอึ่งก็คือว่าบักใหญ่พู้น รู้สึกว่ามันใหญ่เนาะ
ให้แล้วเบออก เบออกหนาก็ได้
เออ หมวก หมวก หาหมวก เอาละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ ป้าลุงเอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปต่อไปเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมคลิปต่อไปเนาะ สบายดี
สบายดีพี่น้อง
โหน เอาลูกเลยเพิ่น เฮ้ แต่ละคนมีแต่มีหำเบิด บ่มีจักคน <laughs> พี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากนำผู้หญิงพี่น้อง บ่ได้จักคน